สวัสดีครับ วันนี้มาที่แปลง 2 ไร่ 1 งาน 3 ตารางวานะครับ แปลงนี้นี่อยู่ที่ บ้านป่าม่วง ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ตัวแปลงที่ดินนี้อยู่ออกมาจากแยก บ้านฟ่อน 10 กิโลเมตร แล้วก็อยู่จากราชภัฏลำปาง 12 กิโลเมตร ก็ตัวที่ดินอยู่ใกล้ๆชุมชน มีถนนเข้าถึง แล้วก็ มีไฟฟ้า เราจะเห็นว่าตัวที่ดินนี่อยู่ใกล้ๆกับบ้านป่าม่วง อยู่ใกล้ๆวัดป่าม่วงนะครับ วัดป่าม่วงนี้ไม่มีงานขาวดำไม่มีเมรุนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก็คือบ้านม่อนแสนสีที่ขึ้นให้ดูเมื่อกี้ ตอนนี้เนี่ยถนนที่เราเห็นทางด้านขวามือทาง ข้างล่างของจอภาพเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนที่ ต่อขยายเป็นถนนล้อลำเหมืองที่อบต.เพิ่งเพิ่มมาใหม่นะครับ ส่วนถนนเดิมก็เป็นถนนที่มาตาม แนวต้นตาลนี่แหละนะครับแถวๆนี้ก็กำลัง ขยายความเจริญออกไปที่ทุ่งนากัน แล้วก็ได้ยินมาว่าเดี๋ยวจะ ทำถนนคอนกรีตนะฮะไม่แน่ใจว่าจะอีก ปีหรือว่า2ปีข้างหน้านี่แหละนะครับแล้วก็ถนนที่เราเห็นนะครับที่มีต้นมะพร้าวมานี้นะครับ ออกมานี้ ตัวถนนเส้นนี้นี่ก็มีไฟฟ้าเข้ามาตัวไฟฟ้านี่ห่างจากตัว หน้าแปลงที่ดินนี่อยู่ประมาณสัก30เมตรนะครับโดยประมาณนะฮะ ตัวที่ดินอยู่ตรงนี้มีสระน้ำอยู่1ลูกแล้วก็ มีเถียงนาน้อยอยู่เถียงนาน้อยก็ อยู่ไกลไปหน่อยหนึ่งผมว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆถ้าท่านใด ชอบนะฮะอาจจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับตัวถนนนะก็น่าจะเหมาะผมว่านะฮะ ถนนนะครับบริเวณตรงต้นมะพร้าวนะที่เราเห็นดังนั้นก็มี ไฟฟ้าอยู่นะครับอันนี้เอาละลงมาข้างล่างหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็ คันแดนที่ดินนะครับก็อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงที่มาให้ดูนี่แหละคันแดนอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็อยู่ใน แปลงที่ดินด้วยนะครับ อันนี้ก็ แนวต้นตาลนะครับถนนที่ เราเดินอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นถนนเส้นที่ ตัดออกมา ใหม่นะครับอันนี้ถนนใหม่ ข้างๆก็มีลำเหมืองนะครับถนนเป็นถนนลอดลำเหมืองเข้าไปตามพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ อันนี้มองมานะครับด้านไกลมีวิวเขานะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายติดต้นตาลติดลำเหมืองทางด้านนี้ก็ติดกับที่ดินของเรา อันนี้ก็ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเลี้ยวขวาไปนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับคุณตาเขามาปลูกบ้านสวนอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยวหมุนกล้องไปให้ดูนะครับ ก็นี่มีบ้านสวนของคุณตาอยู่ห่างไปจากตรงนี้น่าจะประมาณสัก100 เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คุณตานะครับเจ้าของบ้านนี่แหละเป็นคนทำแล้วก็อุทิศให้กับ ชาวบ้านแถวนี้เขาใช้กันนะครับก็เป็นถนนสาธารณะละตอนนี้นะครับ โอเค นะครับตัวที่ดินก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยติดเลาะกับตัว ริมต้นตาลซ้ายมือเราไปนี่แหละนะครับ มองเห็นไปทางนู้นก็จะเห็นตัว วัดป่าม่วงอยู่ อันนี้ข้าวเดือน ธันวาคมนี้น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับอันนี้ผมไปเมื่อเดือน ตุลาคมประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ2568อันนี้ก็ถนนนี้ถนนไม่ใหญ่นะครับถนนรถเข้าได้1คันนะครับ สวนนี่ต้องหาที่หลบต้องหลบกัน ก็มีต้นตาลอยู่ มีค้างคาวด้วยค้างคาวมาหลบอยู่ในต้นตาลเยอะแยะเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเดินไป ทางด้านหน้านะครับ โอ้ เห็นมองเห็นบ้านอยู่นะครับก็ มีบ้านคนถัดจากตัวแปลงที่ดินไปนอกจากบ้านของคุณตาที่บอกแล้วเนี่ยก็มีอยู่อีก 2-3 หลังนะครับที่อยู่ถัดเข้าไปทางด้านใน ทางด้านในนี้ก็มีคนมาทำ เป็น บ่อตกปลานะครับมาทำธุรกิจ อยู่แถวๆนี้นะครับทำเป็นบ่อตกปลาด้วย เดินออกมานะครับอันนี้ก็ยังอยู่ใน เขตที่ดินอยู่ ก็จะ ถึงประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ถัดมานิดนึงนะครับพอเราเดินมาถึงแยกนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ บริเวณที่ไฟฟ้านี่มาถึงนะครับ อันนี้ไฟฟ้าอยู่นี่นะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะ ไปต่อบ้านเพื่อนบ้านนะครับบ้านที่เขาทำตัวบ่อตกปลาอยู่ไปทางเส้นนั้นนะครับไปตามถนนต่อนะครับส่วนด้านหน้าที่เราเข้าไปตรงนี้นะครับ อีกสัก200กว่าเมตรก็จะถึง ตัว วัดป่าม่วงนะครับ มัน200-250 เมตรโดยประมาณนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่นู่นอยู่ทางดวงตะวันทาง พระอาทิตย์นี่แหละทางทิศนี่แหละนะครับแต่ว่าก็อยู่ประมาณ30 เมตรจากตรงนี้ไปแค่นั้นเองนะครับก็เข้าล็อกตามถนนต้นตาลเมื่อกี้นะครับ อันนี้ให้ดูข้าวสวยๆนะครับฝั่งขวานี่ข้าวงามอยู่แต่ว่าฝั่งซ้ายนี่ เหมือนจะดูแลสู้ฝั่งขวาไม่ได้ ฝั่งซ้ายนี่หญ้าเยอะไปหน่อยนึงนะครับ ก็ ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ขายยกแปลง 390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ